ฝากนะครับ อาจารย์ประทีป ด้วยความเคารพอย่างมากมายมหาศาลก่ายกองมโหฬาร ผมในนามอาจารย์คิงวัชรกาล ผมไม่รู้หรอกว่าพวกคุณนะ บริหารองค์กร สมาคมยังไง แต่สิ่งที่ผมจะถาม และคุณก็ต้องตอบคำถามผมด้วยหนึ่ง การที่ใครจะเอาใครออกจากกลุ่มไลน์ของสมาคมน่ะ มันต้องเห็นชอบ จากผู้บริหารหรือผู้ดูแลในไลน์นั้นๆ ในกลุ่มไลน์นั้นๆ นี่อยู่ๆคุณให้ หมาตัวไหนก็ไม่รู้ดีดผมออกจากกลุ่มไลน์สมาคม ดีดออกผมไม่ซีเรียสหรอกเพราะผมก็ไม่ได้อยากอยู่ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว สาเหตุที่ผมเข้าไปอยู่ในกลุ่มไลน์สมาคมของพวกคุณน่ะนะ ก็เป็นเพราะว่าอาจารย์ประทีปนั่นแหละ โทรมาหาผมทักมาหาผมเชิญให้ผมเข้าไปอยู่ในสมาคม แล้วดึงผมเข้าไปอยู่ในกลุ่มไลน์สมาคมของพวกคุณ ด้วยเหตุผลที่คุณบอกผมว่า มาช่วยให้ความรู้บรรดาฤาษีที่ยังโง่ที่ยังไม่ดีที่ยังหลอกลวงคนอยู่ในสมาคมหน่อยอยู่ในกลุ่มหน่อย คุณไม่กล้าพูดเอง จะเอาเสียงผม เป็นคนพูดแทนคุณและอีกอย่างหนึ่งคือ คุณดึงผมเข้าไปเพราะว่าคุณทะเลาะกับกลุ่มคนอยู่ 2-3 คนในกลุ่มนั้นแล้วคุณดีดเขาออก พอดีดเขาออกปุ๊บสืบไปสืบมารู้ว่าไอ้คนที่คุณทะเลาะด้วยแล้วคุณดีดเขาออกนั้น มันไม่ถูกกันกับผม คุณก็ทักมาหาผมด้วยการที่เอาผมเข้าไปเป็นไม้กันหมาให้พวกคุณเอาไปเป็นไม้กันหมาให้คุณ นี่คือความจริง ผมรู้ตั้งแต่วินาทีแรกวันแรกที่คุยกับคุณแล้วอาจารย์ประทีป แต่ผมไม่อยากใส่ใจ ในเมื่อเชิญผู้หลักผู้ใหญ่เชิญผมเลยเข้าด้วย ฉะนั้น การที่จะเอาใครเข้าเอาใครออกนั้นน่ะ ต้องเห็นชอบจากพวกคุณก่อน และคุณต้องมาสอบถามผมด้วย ว่าตั้งใจหรือจงใจหรืออยากจะอยู่ต่อหรือออก เบอร์โทรก็มีไลน์ก็มีเฟซก็มีแต่นี่คุณบล็อกเฟซผมทิ้งไป แล้วเอาผมไปป่าวประกาศว่าเอาคิงออกจากไลน์แล้วนะคิงออกจากไลน์กลุ่มแล้วออกจากสมาคมแล้วนะ พูดให้คนนู้นให้คนนี้ฟังพูดทำไม มันเป็นส้นตีนอะไรถึงไปพูดตอบคำถามผมด้วยนะอาจารย์ประทีป ผมไม่ได้โกรธผมพูดด้วยความเคารพอย่างสูง ผมอาจารย์คิงชัดเจนนะ